ค้างหมากถั่วเฮา เบิดสวนนี่ก็สิพอได้จักสามครกบ่เนาะบัดนี้เนาะ รอให้โตกว่านี้ก่อน ตอนนี้มีแต่สองหน่วย สิเก็บไปตำใส่กันกับบักหุ่งนี่นะ ชมสวนบักถั่วเมืองฝรั่ง เบิ่งค้างบักถั่วเด้อนี่เด้อ แต่ว่าปีนี้เนาะ อากาศมันบ่ธรรมดา ตอนนี้เดือน 9 จนเบิดละ อากาศก็ยังถือว่ายังฮ้อนอยู่ มีบักถั่วได้กินเสยเด้นี่พี่น้อง เดี๋ยวให้ดูนะคะ นี่เด้อ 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 นี่ เข้าไปเด้อ ชมสวน ชมสวน ชมสวนบักถั่วเมืองฝรั่งเด้อนี่ บ่แม่นแคลิฟอร์เนียเด้อ ป๊าด มีตั้งสองหน่วย เดี๋ยว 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 ย้อนแสงแป๊บ มีสองหน่วย <laughs> บ่ แต่ว่าหน่วยน้อยมันกะเหลือหลายอยู่ นี่แม่นบ่ เออ หน่วยใส เออ หน่วยน้อยมันมีอยู่ มันบ่ทันแก่ อันนี้มันหน่วยใหญ่มันเนาะจ้ะ นี่ นี่ โอ้ย มันเป็นหยังบ่สีเขียวเนี่ยนี่ล่ะบัดนี้เนาะ แม่นี่บ้านเฮานี่งามแฮงพี่น้อง บ้านเฮานี่งามแฮงเด้อ มีแนวเดียวนี่แหละได้โฆษณา บ่แพง สี่มัดดอลเดียว แล้วก็ปลูกได้งาม เพราะว่ามันอากาศเย็นเนาะ อากาศบ่ฮ้อน มันก็งาม ได้ซื้อจักเทื่อพี่น้อง นี่ อยู่สวนมี กินนำ พันแหน่ ลาบแหน่ เราก็มีพี่น้อง โอ้ พริกนี่ก็มีทุกรุ่น มีแบบปุ้มแบบยาว เก็บก็สิได้หลายโลอยู่ได้พี่น้อง เก็บใส่ตู้แข็งไว้กินเบิดปีได้ได้นี่นะ มะเขือพวงก็มีเยอะแยะ พอดีกิน ส่ำปลูกสวนน่ะ ผักสวนครัวเนาะ หลายอยู่บักถั่ว เห็นบ่ มันเริ่มหน่วยน้อยๆ น้อยๆ น้อยๆ ก็พอสิได้ตำอยู่ได้นี่นะ นี่ ปีนี้ได้ในมันมาจากแคลิฟอร์เนีย ปีหน้าก็สิได้กินบักถั่วแบบแคลิฟอร์เนีย <laughs> แต่ว่าอากาศติล่ะ มันบ่คือแคลิฟอร์เนียพี่น้อง นี่แน่ เห็นบ่ อันนี้มันบักถั่วน่ะ สีดำๆ ขาว หวานๆ แต่ว่านับหน่วยได้ <laughs> เติบอยู่ เบิดค้างนี่ก็สิได้จักสองสามครกอยู่เด้อ เมืองฝรั่งนะจ๊ะ <laughs> <laughs> ถางนี่ก็ยังบ่ทันสุก เพิ่งสีเขียว เพราะว่าปลูกคนละรุ่นกัน หน่วยยาว หน่วยยาวก็มีเยอะนะคะ รู้สึกว่าปีนี้อยู่ Paris นี่ บักพริกก็ออกหลายๆ เพราะว่าเห็นเพื่อนๆ ลงในเฟซบุ๊กกันเต็ม บ้านไผก็มี ปลูกหน่อยได้หน่อย ปลูกหลายได้หลาย แต่ว่าทุกคนปลูกแล้วก็ได้กินจ้ะ ต้นมะละกอเด้อ หวังว่าสิได้เก็บหน่วยแบบ มีเพื่อนดาอยู่อันน่ะ เปิดช่องยูทูบอยู่อันน่ะ เพื่อนดาอันน่ะ ช่องยูทูบอันน่ะ ป้ายุกับลุงจอดอยู่เยอรมันเด้อจ้ะ เมียฝรั่งสารคามอะ เพิ่นปลูกอันน่ะมะละกอได้เสยอยู่ในตู้กระจกเพิ่น เก่งแฮง ขออันน่ะ นับถือในความอันน่ะ ฝีมือการปลูกเพิ่นแน่นอน เพื่อนดา ใบบักกูดบ้านเฮา อันนี้ฝากถึงเพื่อนที่แคลิฟอร์เนียเด้อ ว่าเบิ่งแม่ต้นใบมะกรูดบ้านข่อย เอื้อยจอน เบิ่งแหน่เด้อนี่เด้อ <laughs> บ้านเพิ่นน่ะต้นท่อ โอ้ ต้นหนึ่งบ้านเพิ่นนี่ ต้นใบขี้หูดเฮาเพิ่นก็เสียกหัว แต่ว่าเฮาบ่ขายใบขี้หูด เฮาสิขายกระถางเด้อบัดนี้เด้อ กระถางใส่ต้นไม้ซะ <laughs> กล้วยเฮาก็มีอันน่ะงามอยู่เด้อ ใบกล้วยเฮาก็สิได้ห่อข้าวต้มกล้วยอยู่ เดี๋ยวเฮาก็จะตัดไปห่อข้าวต้มกล้วยเด้อนี่ อันนี้มันสวนหย่อมบ้านเฮาเด้อนี่เด้อ นี่สวนหย่อมบ้านเฮา สำหรับแฟนคลับใหม่ๆ ที่ว่ายังบ่เคยเห็นบ้านไอดาเนาะ วันนี้อากาศสบายๆ พี่น้อง มื้อนี้บ่มีหยังพิเศษ พาเลาะสวนพี่น้อง เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเฮ็ดคลิปขนมแซ่บๆ สู่กิน พบกันคลิปหน้าพี่น้อง กราบขอบพระคุณทุกการติดตาม ทุกกำลังใจนะคะ พบกันคลิปหน้า สวัสดีจ้า